ผมรู้สึกว่าคุณพ่อท่านไม่ค่อยแข็งแรง เป็นโรคหัวใจ ลูกๆก็เลยไม่กล้าให้ไปฉีดวัคซีน ความคิดนี้ถูกหรือผิดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้คิดจ้าครับ คำถามต้นคลิป ในฐานะที่ผมเป็นหมอโรคหัวใจ ถ้าถามว่าถูกหรือผิด ก็ขอตอบว่าไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ สิ่งที่ไม่ผิดก็คือลูกๆ ย่อมเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่กันอยู่แล้ว ยิ่งท่านมีโรคประจำตัวหลายโรค โดยเฉพาะโรคหัวใจด้วยแล้ว ก็ยิ่งห่วงกันเป็นใหญ่เนาะ อันเนี้ยถูกต้องแล้วครับ แต่สิ่งที่ไม่ถูกซะทีเดียว ก็คือเรื่องที่ไม่ให้ท่านไปฉีดวัคซีน ลองมาดูเหตุผลสามข้อนี้นะครับ หนึ่ง วัคซีนโควิด น่ากลัวแค่ไหน สถิติจากกระทรวงสาธารณสุข พบว่าในไทยตอนนี้มีคนฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า เจ็ดจุดเก้า ล้านโดส โดยข้อมูลจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีนแอสตราและซิโนแวค รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ราย คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆ และใกล้เคียงกับสถิติในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
Yes.
แถมการเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีน ก็ยังไม่แน่ว่าเกิดจากวัคซีนเป็นสาเหตุโดยตรงหรือเปล่า โดยตัวอย่างการสอบสวนโรค ก็พบว่าการชันสูตรผู้เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีน อาจเป็นการเสียชีวิตจากโรคอื่น แต่ช่วงเวลาดันตรงกับหลังการฉีดวัคซีนพอดีนั่นเองครับ
Okay.
สอง ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กับการฉีดวัคซีน อันไหนน่ากลัวกว่ากันนะ เวลามีการเสียชีวิตในห้วงเวลาหลังฉีดวัคซีน ก็มักจะมีการทำข่าวใหญ่กันเสมอ เป็นข่าวดังโดยผลการสอบสวนโรคก็ยังไม่ออกมาเลยว่าเกิดจากวัคซีนจริงหรือเปล่า ในทางตรงข้ามที่ทุกๆวันมีคนติดเชื้อโควิดกันเป็นหลักหมื่น เสียชีวิตกันเป็นหลักร้อย แต่กลับไม่ค่อยมีคนสนใจ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจอีกอันนะครับ จากภาพเพื่อนๆจะเห็นว่าคนติดเชื้อโควิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดอาการรุนแรง โดย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหนนะ เพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย ฟังไม่ผิดครับ ไม่ถึงเดือนอะตายไป สองพัน กว่าราย หากเพื่อนๆยังจำได้ ที่เราพูดกันตะเกียการเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิด ทั้งปีอะกี่รายนะครับ ใช่ละครับ แค่ ยี่สิบ รายเอง ซึ่ง ยี่สิบ รายนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากตัววัคซีนเองด้วยซ้ำ ตัวเลขต่างกันเยอะเนาะ หลังฉีดวัคซีนทั้งปี ยี่สิบ กว่าราย แต่อันเนี้ยตายจากโควิด ไม่ถึงเดือนเลย สองพัน กว่าราย ดูกันต่ออีกนิดครับ มีที่น่าสนใจกว่านี้อีก เมื่อเราแบ่งตามกลุ่มอายุ จะพบว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ย อายุมากก็จะตายเยอะกว่าอายุน้อยอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะอายุเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเป็นต้นไป และเมื่อแบ่งย่อยไปว่าคนที่เสียชีวิตในแต่ละกลุ่มฉีดวัคซีนมาแล้วหรือเปล่า ก็พบว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมีแนวโน้มเสียชีวิต มากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ แม้ว่าข้อมูลนี้อาจจะเปรียบเทียบกันยากซะหน่อย เพราะว่ากลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนแล้วในไทยมีน้อยกว่า แต่แนวโน้มทั่วโลกก็เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ คือฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนแน่นอน ทำไมคนเป็นโรคหัวใจ จึงควรฉีดวัคซีน การจะตอบคำถามนี้ได้ เราจะต้องดูข้อมูลคนที่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ติดเชื้อโควิด เรามาดูข้อมูลนี้กันครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร เจ เอ ซี ซี ซึ่งเป็นวารสารโรคหัวใจอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยที่เคยมีโรคหัวใจวายอยู่เดิมก่อนที่จะติดเชื้อโควิด จะมีอัตราการเสียชีวิตเมื่อต้องนอนโรงพยาบาลสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีประวัติโรคหัวใจวาย ก็พบว่าการเสียชีวิตในคนที่เป็นโรคหัวใจวายอยู่เก่าเนี่ยสูงกว่าเกือบสองเท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่ตีพิมพ์ในวารสาร อี เอส ซี ของยุโรปครับ ในภาพจะเห็นว่าอัตราการรอดชีวิตจากโรคโควิด ของคนที่มีประวัติโรคหัวใจวาย เป็นเส้นสีแดงนะครับ ก็จะต่ำกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรค คือในเส้นสีน้ำเงินอย่างชัดเจนเลยครับ ก็คือคนที่เป็นโรคหัวใจอ่ะ จะมีโอกาสรอดชีวิตต่ำกว่าคนที่ไม่เป็นโรคหัวใจเมื่อติดเชื้อโควิดนั่นเองครับ
Yes.
สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจที่แนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิดแบบด่วนๆเนี่ย นอกจากโรคหัวใจวายแล้ว ก็ยังมีโรคหัวใจอื่นๆด้วยนะครับ ได้แก่ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ทั้งที่ทำบอลลูน หรือว่าผ่าตัดบายพาสแล้ว โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ และโรคหัวใจโตเป็นต้นครับ โดยการฉีดวัคซีนในผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความปลอดภัยเท่ากับคนปกติที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจครับ ถ้าหากคนเป็นโรคหัวใจติดเชื้อโควิด จะมีโอกาสเกิดการติดเชื้อรุนแรง รวมถึงการมีเชื้อโควิดลงปอดได้สูงมากเลยครับ เมื่อติดเชื้อโควิด โรคหัวใจที่เป็นอยู่ก็จะกำเริบ แล้วก็การรักษาเนี่ยก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญสูง ต้องใช้เครื่องมือพิเศษหลายอย่าง ทำให้มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนปกติเยอะเลยครับ ก็สรุปว่าถ้าเพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจ ก็ควรจะรีบฉีดวัคซีนโควิดแบบด่วนๆเลยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ